สวัสดีค่ะ โทรจากบริษัทเฟดเอ็กซ์เอ็กซ์วันนี้คุณมีพัสดุที่ยังไม่ได้รับและถูกตีกลับ หากมีข้อสงสัยประการใด กด 1 เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่บริการค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บริษัทเอยินดีให้บริการค่ะ
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ค่ะ ทางโอเปอเรเตอร์แจ้งคุณลูกค้าว่าไงคะ
ก็อะไรคะ มีพัสดุอะค่ะ
ค่ะ คุณลูกค้าทราบเลขพัสดุไหมคะ
ไม่ทราบค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ